สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับ นี่ก็คือการ รวมกันถวายความจงรักภักดีและ
ผมหมาย เลยเร็วว่าให้เร็วว่าต้องเป็น
สถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยนะครับ
ตั้งแต่เป็น เป็นเป็นจุน
วันนี้นะครับไม่ว่าฝนจะตกหนักสักขนาดไหนนะครับวันนี้ณตอนนี้นะครับฝนกำลังตกหนักอยู่นะครับ
ศาสนาพระมหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบัน
พี่น้องชาวสตูลนะครับก็รวมใจกันสวมเสื้อชุดสีเหลืองเพื่อที่จะ
กษัตริย์ ทุกบันทอน
แสดงออกความจงรักภักดีอันเป็นพสกนิกรของพี่น้องชาว
โดยกิจกรรมอันเกิดขึ้นเป็นที่รู้กันอยู่แล้ว
ไทยนะครับ แล้วก็นี่คือ
แต่พลังเงียบของประชาชนทั่วของประชากรทั่วประเทศเสียหายในทางด้านเศรษฐกิจของประเทศชาติ
ที่ว่าการอำเภอเมืองสตูลในขณะนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ ก็เป็นวันหนึ่ง ของอำเภอเมืองสตูลนะครับของพี่น้องชาวของ ประชากร ของประชาชนแสดงพลังได้
และนี่ก็คือการแสดงพลังความจงรักภักดีนะครับต่อองค์พระมหากษัตริย์ของพี่น้องชาวไทยนะครับ
ไม่ถึงที่ เอาต่อเดี๋ยวนี้ เอารวมพลังมาอำนวยความสะดวกเราว่าจะเกิด ออกมาสวย อ้าวเจอเลย
ในขณะนี้นะครับฝนกำลังตกอย่างหนักนะครับอ่าไม่ว่าแล้วก็พระสงฆ์นิกรชาวไทยนะครับอยู่จังหวัดสตูลนะครับก็ไปเดินร่วมไปนั่งร่วมคนกันที่ไปยืนร่วมคนกันที่หน้า ที่ว่าการอำเภอนะครับ สุดความปลาบปลื้มนะครับของพี่น้องชาวสตูลนะครับ ความจงรักภักดีนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แสดงความจงรักภักดีได้นะครับ เรามีพระมหากษัตริย์อันทรงเป็นราชาแห่งราชาของ ราชาต่างปวงแล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องชาวไทยมาโดยตลอดนะครับ ขณะนี้นะครับเรากำลังลงเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับให้ยังกึกก้องนะครับท่ามกลางสายฝน นี่คือแสดงความจงรักภักดีต่อ องค์พระมหากษัตริย์และราชวงศ์ทุกพระองค์นะครับ เสียงกึกก้องทรงพระเจริญนะครับดังกึกก้อง ที่บริเวณที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดสตูลในขณะนี้ครับ